ครูสังคม เตรียมตัวท่องไปในแผนที่แห่งการเรียนรู้กับสื่อดิจิทัลใหม่ i-Map แผนที่เพื่อตอบสนองการเรียนรู้ภูมิศาสตร์ ครูสอนง่ายเด็กได้สำรวจ ให้การเรียนแผนที่ที่มีข้อมูลมากมายเป็นเรื่องเข้าใจง่าย เห็นภาพชัด กับการปรับแต่งแผนที่เพื่อสำรวจได้อย่างละเอียด สามารถเลือกพื้นที่ที่ต้องการ พร้อมฟิลเตอร์แสดงชั้นข้อมูลได้สะดวกต่อการศึกษา สามารถ เปิด ปิดข้อมูลได้อย่างอิสระ ช่วยส่งเสริมทักษะการคิดวิเคราะห์และจัดการข้อมูล สู่การเปรียบเทียบและเชื่อมโยงการรับรู้เชิงพื้นที่ ล้ำหน้าไปอีกขั้น ให้การศึกษาข้อมูลผ่าน i-Map ถูกต้องแม่นยำ กับฟีเจอร์คำอธิบายสัญลักษณ์ที่ระบุรายละเอียด ความหมายของสัญลักษณ์ที่ปรากฏ ช่วยเพิ่มความเข้าใจให้กับผู้เรียนมากยิ่งขึ้น ต่อยอดการเรียนรู้ได้เต็มประสิทธิภาพ ด้วยเมนูแผนที่โครงร่าง ที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการทำใบงาน หรือออกแบบเป็นกิจกรรมได้อย่างง่ายดาย และยังมีปุ่มคำสั่งอื่น ๆ ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม เปิด ปิดเส้นกริดแสดงพิกัดภูมิศาสตร์เป็นค่าละติจูดและลองจิจูด ปุ่ม Capture เพื่อจัดเก็บรูปภาพแผนที่ที่ปรับแต่งไว้ i-Map แตกต่างอย่างชัดเจน เพื่อให้การเรียนรู้แผนที่สมบูรณ์ที่สุดด้วยข้อมูลเฉพาะจากแหล่งอ้างอิงที่เชื่อถือได้ ครอบคลุมทั้งแผนที่ประเทศไทย แผนที่ภูมิภาคทั้ง 6 ภาค และแผนที่รายจังหวัดครบทั้ง 77 จังหวัด เปลี่ยนการเรียนรู้ภูมิศาสตร์แบบเดิมๆ ให้น่าตื่นเต้น เสมือนทั้งประเทศอยู่ในมือ สนุกกับการสำรวจด้วยตนเอง พร้อมยกระดับการสอนของครูสังคม ให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สื่อดิจิทัล i-Map พร้อมใช้งานได้แล้ววันนี้ บน Aksorn Learn ในวิชาสังคมศึกษา และวิชาภูมิศาสตร์ ระดับชั้นดังต่อไปนี้